สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ กี้จะบอกว่า กี้มายืนอยู่ที่วัดพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะบอกว่าเป็นการมาที่มาไว รวดเร็วนะคะ ก็คือมาวินมอไซค์นั่นคือเร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าวันนี้เราเสียเวลากับการที่เรานั่งรถไฟเลยสถานีไปหนึ่งสถานีนะคะ แล้วกี้ต้องใช้เวลาย้อนกลับมาลงที่สถานีสระบุรีเนี่ยใช้เวลาเราอีกเกือบชั่วโมงเลยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็เลยแบบเราไม่อยากเสียเวลาแล้ว ตอนนี้ที่เราอยู่ที่พระพุทธบาทในเวลาเนี้ยประมาณสักบ่ายสองกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปให้ทันรถไฟเที่ยวสามโมงกว่าๆเพื่อจะกลับไปที่ตัวเมืองพระนครศรีอยุธยา ซึ่งวันนี้กี้จะไม่ได้มีแพลนที่จะค้างที่สระบุรีนะคะ คือกี้จะบอกว่าตอนนี้เราเดินเข้ามาในบริเวณวัดละนะคะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาก็มีการวัดไข้วัดอุณหภูมิเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวกี้จะให้ดูด้านหลังกี้ เห็นไหมคะ อันนี้คือมณฑป รอยพระพุทธบาทที่เรามากันในวันนี้นะคะ ซึ่งกี้กำลังจะบอกว่าแบบ กี้จะพูดยังไงดีอะ คือขออนุญาตเดินไปด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของวัดพระพุทธบาทเนี่ย เป็นครั้งแรกที่กี้ได้มาที่นี่นะคะ เป็นครั้งแรกเลยจริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือในส่วนของที่วัดพระพุทธบาทแห่งเนี้ย รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นญาติพี่น้องเราแบบรุ่นปู่ปู่ย่าๆเนี่ย ท่านเคยมากันนะคะ ตอนนั้นแล้วท่านก็ บอกว่าเอ้ยพระบาทเนี่ยนะ ก็คือแบบในชีวิตหนึ่งก็คือต้องต้องมานะคะ ต้องมา เพราะว่าถ้าเรามาหนึ่งครั้งเนี่ย เขาบอกว่าเราก็เหมือนกับอะไรนะ จะได้ขึ้นสวรรค์อะไรประมาณอย่างเงี้ย เป็นความเชื่อนะคะ คือที่วัดพระพุทธบาทที่สระบุรี ก็คือว่าเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทอยู่ที่นี่ ซึ่งกี้ไม่รู้ว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมีรอยพุทธบาทกี่ที่ กี้ไม่กี้กี้กี้ไม่ไม่ confirm นะ แต่รู้แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็ไปกันที่ปราสาทนครหลวงกันมาแล้วที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราไปมาแล้วที่นั่นมีรอยพุทธบาทสี่ร้อยที่นั่น แต่ที่นี่คือมีมณฑป รอยพุทธบาทที่นี่นะคะ แล้วก็ เอ่อก็คงจะมีเรื่องเล่ามากมายแหละ แต่ว่าตอนนี้กี้ยังอยู่บริเวณหน้าวัดอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนกัน แล้วก็ขึ้นไปนมัสการรอยพุทธบาทด้านบนกันด้วย อยากจะบอกว่า วันนี้ขอให้ สิ่งที่เอ่อกี้มาที่วัดพุทธบาทแห่งนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เอ่อ ทุกคนได้รับ เขาเรียกอะไรนะคะ ส่วนส่วนกุศล อ่าพูดถูกไหมเนี่ย เหมือนกับว่าขอขอแบบแชร์ส่วนกุศลที่เราได้มากราบนมัสการรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีในวันนี้ให้กับทุกคนไปด้วยนะคะ เดี๋ยว ตามกี้มาเลยนะคะว่าด้านบนจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้อิ่มใจมาก แค่ก้าวขาเดินเข้ามาในเขตบริเวณกำแพงของวัดพุทธบาทแห่งนี้ก็รู้สึก อิ่มใจมากแล้วนะคะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาที่นี่นะคะสำหรับกีรตาพาตะลอนในทริปนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่งสถานที่ที่เรารู้สึกว่า เรา happy มากนะคะ เดี๋ยวกี้ให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปในบนนั้นกันนะคะ ก็อันไหนถ่ายภาพได้จะถ่าย อันไหนถ่ายไม่ได้ก็อัดวิดีโอ คือจะทำตามกฎและเงื่อนไขที่เขาวางไว้ทุกอย่างนะคะ ตามกี้มานะคะ